สวัสดีคะ่ะพบกับการแนแน,แนวเตรียมสอบสำหรับนักศึกษากศนเรามีแบบทดสอบมาแบ่งปันนะคะเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษากศนสำหรับวันนี้เป็นรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเรามีแบบทดสอบให้นักศึกษาทำนะคะแล้วก็นักศึกษาที่เรียนในรายวิชานี้ก็คงได้เรียนรู้และศึกษาเนื้อหากันมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ ข้อที่1นนะคะข้อใดคือความความหมายของคําว่าเศรษฐกิจพอเพียงกอไก่การดํารงชีวิตอย่างมั่นคงยั่งยืนขอไข่ดำรงชีวิตตามนโยบายรัฐบาลขอควายดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาครอบครัวงองูดํารงชีวิตโดยการพึ่งพาเศรษฐกิจของประเทศนะคะความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงคือข้อใดนะคะคําตอบคือข้อกอไก่นะคะ ดำรงชีวิตอย่างมั่นคงยั่งยืนนะคะมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะบนคำว่าพอเพียงนะคะดำเนินชีวิตบนทางสายกลางนะคะข้อที่2อ,อุตสาหเรียนจบด้านก่อสร้างจะเปิดบริษัทรับเหมาต้องยึดหลักพอเพียงด้านใดมากที่สุด ก็ไก่พอประมาณขอไข่ภูมิคุ้มกันคอควายมีเหตุผลงูใช้ทั้งกอไก่ขอไข่คอควายก็คือถูกทุกข้อนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้คําตอบก็คือถูกทุกข้อนะคะเนื่องจากว่าอุตสาหเรียนจบมาจะเปิดบริษัทรับเหมานะคะก็จะต้องพอประมาณว่าจะเปิดบริษัทขนาดเท่าไหร่ให้พอกับ รายได้หรือฐานะของตนเองแล้วก็เรียนจบมาก็คือว่าเป็นภูมิคุ้มกันสำหรับการเปิดบริษัทเพราะว่าอุตสาหมีความรู้ในด้านนี้นะคะแล้วก็มีเหตุผลข้องงูจึงถูกทุกข้อเลยนะคะต่อไปข้อที่3ข้อใดเป็นแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็ไกลสนองเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้รองรับ4 g เพื่อขยายกลุ่มผู้ซื้อลอดสารพิษ ขอไข่สมปองปลูกผักปลอดสันพิษเหลือจากการบริโภคแล้วนําไปให้เพื่อนบ้านข้อควายสนามรับซื้อผักปอดสันพิษแล้วนำไปจําหน่ายเพื่อหวังผลกําไรงองูปลูกผักปลอดสันพิษไม่ได้ผลจึงเตรียมใช้ปุ๋ยเคมีสําหรับข้อนี้เขาถามว่าแนวคิดข้อใดนะคะข้อใดเป็นแนวคิด สำหรับข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะคะสมปองปลูกพักวอซันพิษนะคะเหลือจากกินนะคะก็นำไปขายเหลือจากขายก็นำไปให้เพื่อนบ้านนี่คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงนะคะต่อไปข้อ,อ,อข้อข้อที่4นะคะข้อที่สี่นะ บุคคลใดนำหลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องกอไก่ละมูลซื้อของราคาถูกจากร้านสะดวกซื้อขอไข่พิมพ์พาปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนคอควายประกอบซื้อรถยนต์มือสองเพื่อน,นำมาขายทอดตลาดงองงูอารีทำบัญชีรายรับร,รายจ่ายทุกเดือนแต่ไม่มีเหลือเก็บเขาบอกว่า คนที่นำหลักปรัชญ,ญามาใช้ในการดำเนินชีวิตก็จะทำให้เขาอยู่ได้อยู่แบบมีความสุขนะคะมั่นคงยั่งยืนเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อขอไข่นั่นเองพิมพากปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนนะคะต่อไปข้อ5ข้อใดเป็นการจัดการความรู้เกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีกไก่กกตทําการสํารวจข้อมูลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในชุมชนขอไข่ชุมชนร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ข้อวายผู้นำชุมชนจัดโครงการตรวจสุขภาพให้กับคนในชุมชนงองูการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการจาัดกำจัดขยะในครอบครัวและชุมชนสำหรับข้อนี้นะคะความรู้เกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีข้อที่ถูกก็คือข้ององูนั่นเองนะคะการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการกำจัดขยะในครอบครัวและก็ชุมชนนะคะข้อ6นะคะ ข้อใดถูกต้องที่สุดจากการบริหารจัดการชุมชนที่ดีก็ไก่นำไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งและยั่งยืนขอไข่ทำให้เกิดการจำหน่ายสินค้าในชุมชนมากขึ้นขอควายทำให้ชุมชนได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆจากภายนอกงองโงทำให้เกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน คำตอบในข้อนี้คือข้ององูนะคะทำให้เกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนนะคะช่วยให้ชุมชนนะคะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆและสามารถพัฒนาไปสู่อนาคตได้นะคะต่อไปข้อที่7ข้อใดคือความหมายของการบริหารจัดการชุมชนกอไก่การพัฒนาชุมชนโดยภาครัฐขอไข่การพัฒนาบุคคลในชุมชนให้มีอาชีพมีรายได้ คอควายการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมให้ชุมชนสงบสุขงองูการมีส่วนร่วมในการทํากิจกรรมต่างๆของคนในชุมชนความหมายของการบริหารจัดการชุมชนสําหรับข้อที่ถูกคือข้อคอควายนะคะคือการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมให้ชุมชนสงบสุขโดยมีการรวมตัวกันนะคะอย่างเข้มแข็งของคนในชุมชนในการร่วมมือร่วมใจดําเนินการให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆต่อไปข้อที่8นะคะ การบริหารจัดการชุมชนมีความสําคัญอย่างไรกไก่เพื่อให้ชุมชนมีผู้นําที่เข้มแข็งขอไข่เพื่อให้ชุมชนในเพื่อให้คนในชุมชนอยู่ในกติกาที่วางไว้ขอควายเพื่อให้คนในชุมชนมีความคิดไปในทางเดียวกันงองงูเพื่อความอยู่รอดของชุมชนและมีความเข้มแข็งนะคะความสําคัญของการบริหารชุมชนสําหรับข้อที่ถูกก็คืององงูนั่นเองเพื่อ ความอยู่รอดของชุมชนและให้มีความเข้มแข็งนะคะให้หลุดพ้นจากปัญหาช่วยให้ชุมชนสามารถพัฒนาอนาคตของชุมชนได้นะคะต่อไปข้อที่9ข้อใดคือความสำคัญลำดับแรก <c oughs> ของการบริหารจัดก,การชุมชนกอไก่การทำงานตามแนวทางที่กำหนดตามแผนเพื่อแก้ปัญหาของชุมชนขอไขการสังเกตและการวิเคราะห์ผลงานจัดทำรายงานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ขอควายการกำหนดแผนงานวางแผนแก้ไขปัญหาและจัดลำดับความสำคัญของปัญหางองงูการวิเคราะห์ปัญหาแยกแยะปัญหาและหาแนวทางและร่วมกันตัดสินใจนะคะข้อนี้ถามว่าความสำคัญลำดับแรกของการบริหารการชุมชนก็คืององงูนั่นเองนะคะวิเคราะห์ปัญหานะคะเพื่อจะได้แยกแยะปัญหาและหาแนวทางแก้ไขต่อไปนะคะต่อไปข้อที่10นะคะ ข้อใดคือความสมดุลหรือทางสายกลางตามหลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็ไก่สมดุลระหว่างการผลิตกับการตลาดขอไข่สมดุลระหว่างเศรษฐกิจท้องถิ่นกับเศรษฐกิจโลกข้อควายสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายงองงูสมดุลระหว่างผลิตเพื่อกินกับผลิตเพื่อขายสมดุลนะคะทางสายกลางตามหลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงข้อที่ถูกก็คือข้อขอไข่นั่นเองสมดุลระหว่างเศรษฐกิจท้องถิ่นกับเศรษฐกิจโลกนะคะ ต่อไปข้อที่11นะคะบุคคลในข้อใดนำหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุลที่สุดก็ไก่สมหญิงนำสินค้าที่ผลิตจากชุมชนไปขายในชุมชนที่เปิดบริการเป็นโฮมสเตย์ขอไข่เกสรินซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่เพื่อให้ทันสมัยตามยุคโลกาภิวัตน์ข้อควาย มันธนาขายของราคาต่ำกว่าร้านอื่นเพื่อจูงใจลูกค้างองูนาทีใช้ใจ่ายในแต่ละเดือนด้วยความตระหนีสำหรับข้อนี้นะคะข้อ11นะคะข้อนี้คำตอบที่ถูกก็คือสมหญิงนะคะสมหญิงนำสินค้าที่ผลิตจากชุมชนไปขายให้กับแหล่งบริการที่เปิดเป็นโฮมสเตย์อันนี้คือการนำหลักปัญญาเศรษฐกิจ พอเพียงไปใช้อย่างสมดุลที่สุดนะคะต่อไปข้อ12นะคะต่อไปข้อ12นะขอ้อใดเป็นลักษณะของคนในชุมชนที่มีการดำเนินงานตามหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงกอไก่มีส่วนร่วมในการพัฒนาและพึ่งพาตนเองได้ขอไข่ร่วมกันใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนให้มากที่สุดพอควายต่างคนต่างคิดในการแก้ปัญหาชุมชนให้เกิดการพัฒนารูปแบบใหม่ ง,งงูส่งเสริมให้บุคคลและหน่วยงานภายนอกเข้ามาปรับเปลี่ยนชุมชนให้หน่าอยู่สำหรับข้อนี้คำตอบที่ถูกก็คือกอไก่นั่นเองการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและพึ่งพานตนเองได้นี่คือหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะ,ะข้อ13ข้อใดคือการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและนาไปพัฒนาต่อยอดทาให้เกิดรายได้กไก่ ร่วมกันจัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์เพื่อสร้างความรักความสามคัคคีขอไข่ร่วมกันกำจัดผักตบชวาโดยการนำไปทำปุ๋ยและสิ่งประดิษฐ์จากผักตบชวาคอควายร่วมกันกำจัดลูกน้ำยุงลายในชุมชนงอง,งูร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีรอยกระทงสำหรับคำตอบในข้อนี้เขาถามว่าการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเพราะะนนคำตอบก็คือ ขอไข่นั่นเองนะคะร่วมกันกําจัดผักตบชวาแล้วก็นําสามารถนําไปต่อยอดโดยการนําไปเป็นประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์จากผักตบชวาด้วยนะคะต่อไปข้อ14ในชุมชนของผู้เรียนประชาชนมีอาชีพหลักเป็นชาวสวนผลไม้หากต้องการสร้างรายได้เสริมและต้องการเผยแพร่ชุมชนให้เป็นที่รู้จักวิธีการในข้อใดที่เหมาะสมที่สุดก็ไก่ จดทำแหล่งเรียนรู้ชุมชนขอไข่จะตั้งสาหากรณ์และร้านค้าชุมชนขอควายรวมกลุ่มนำสินค้าไปขายตลาดงองูรวมกลุ่มจัดทำแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนสำหรับในข้อนี้นะคะคือต้องการเผยแพร่เผยแพร่ด้วยวิธีใดเราก็ต้องจดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะได้ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนของเราแล้วก็สามารถเผยแพร่ต่อๆปากต่อปากกันออกไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นข้ององูคือข้อที่ถูกนะคะรวมกลุ่มจะทําแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนนั่นเองต่อไปข้อที่15การที่ประเทศมีระบบการจัดการความเสี่ยงที่ดีตรงกับหลักการใดของหลักปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็ไก่ความมีเหตุผลขอไข่เงื่อนไขความรู้คอควายความมีภูมิคุ้มกันงงูความพอประมาณนะคะสำหรับข้อนี้คำตอบที่ถูกก็คือข้อคอควายนะคะความมีภูมิคุ้มกันนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นทําให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองต่อไปข้อที่16 แนวทางการพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงควรเริ่มต้นจากข้อใดกอไก่พัฒนาคนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ขอไข่พัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยีให้มากที่สุดคอควายส่งเสริมนะคะอันนี้ส่งเสริมนะคะส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาบ้านเมืองงองงูรัฐกำหนดนโยบายเร่งด่วนในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนะคะข้อที่ถูกข้อนี้ก็คือคำตอบคือข้อกอไก่ พัฒนาคนให้สามารถพึ่งพานตนเองได้ข้อ17ข้อใดคือแนวทางการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็ไก่การดำเนินชีวิตตามกระแสสังคมขอไข่การดำรงชีวิตที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลางคอควายการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงงอง,งูการดำรงชีวิตในลักษณะผู้นำการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แนวทางการดําเนินชีวิตนะคะคำตอบก็คือข้อกเอข้อขอไข่นะคะการดํำรงชีวิตที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลางทางสายกลางมีอะไรบ้างความพอประมาณนะคะมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองนะคะต่อไปข้อ18ในสถานการณ์เงินเฟ้อราคาผลผลิตตกต่ำค่าครองชีพสูงผู้จำหน่ายสินค้าควรยึดหลักปรัจญาของเศรษฐกิจพอเพียงในข้อใดก็ไก่ การมีเหตุผลในการวิเคราะห์คู่แข่งทางการตลาดนะคะขอไข่ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและพัฒนาผลผลิตอย่างต่อเนื่องข้อควายคุณธรรมในการลดราคาผล,ผลผลิตให้ผู้บริโภคสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ได้มองงูความพอดีและความพอประมาณในการผลิตโดยศึกษาข้อมูลการตลาดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ะะสำหรับคำตอบในข้อนี้คือข้องงงูความพอดีนะคะพอประมาณในการผลิตโดยศึกษาข้อมูลการตลาดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีโดยไม่ให้เกิดการขาดทุนหรือขาดดุลทางการค้านะคะต่อไปข้อ19ข้อใดไม่ใช่ปัญหาของการดำเนินงานตามหลักปรัชญานะคะตามหลักปรัชญานะคะ ของเศรษฐกิจพอเพียงข้อใดไม่ใช่ปัญหาของการดําเนินงานตามหลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงกอไก่มีความสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงขอไข่ความมั่นคงยังย่งยืนนะคะยั่งยืนนะอันนี้ของบุคคลและประเทศขอควายความเข้มแข็งพึ่งตนเองได้และงองงูเป็นตัวของตัวเองไม่พึ่งโรคภายนอกข้อนีอน้เขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่นะคะไม่ใช่ปัญหาเพราะฉะนั้น ก็จึงเป็นคําตอบที่ถูกเพราะว่าเป็นตัวของตัวเองไม่พึ่งโลกภายนอกไม่ได้เพราะเศรษฐกิจพอเพียงเราอยู่กันแบบพึ่งผาอาศัยกันนะคะต่อไปข้อ20ข้อใดไม่ใช่การพัฒนาชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็ไก่การทําการเกษตรแบบผสมผสานขอไข่การปลูกพืชสมุนไพรเพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพอ,อนามัยคอควายการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด งองูการนำเอาเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตมากๆนะคะสำหรับข้อนี้คําตอบนะคะข้อใดไม่ใช่การพัฒนาชุมชนนะคะข้อกอไก่การทำการเกษตรอันนี้เป็นการพัฒนาชุมชนแน่นอนการปลูกพืชนะคะใช่การใช้ทรัพยากรคุ้มค่าใช่นะคะ ส่วนข้องงูคือคําตอบที่ถูกก็คือการนําเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เนี่ยไม่ใช่การพัฒนาชนชนตามหลักปรัชญ,ญาเศรษฐกิจข้อพียงข้อ21ในทางการพัฒนาประเทศภายใต้กระแสะโลกาภิวัตน์โดยใช้หลักปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงควรเริ่มต้นจากข้อใดกอไก่พัฒนาคนให้สามารถพึ่งตนเองได้ขอไข่ให้ประชาชนมีความรู้ด้านเทคโนโลยีให้มากที่สุด คอควายส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาบ้านเมืองงอง,งูรัฐบาลกำหนดนโยบายเร่งด่วนในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนเขาถามว่าในวทางการพัฒนาประเทศตามภายใต้กระแสะโลกาภิวัตน์นะคะใช้หลักข้อใดสำหรับข้อนี้คำตอบก็คือกอไก่นะคะพัฒนาคนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้เต่อไปนะคะต่อไปข้อ22 ข้อ22นะคะแนวทางกระบวนการเข้าสู่อาชีพเริ่มจากสิ่งใดเป็นสิ่งแรกกอไก่ริเริ่มเรียนรู้คิดค้นขอไข่พัฒนาชอบความอิสระคอควายอดทนทำงานหนักขยันงอง,ง,งูมุ่งมั่นมั่นใจพร้อมจะเสี่ยงนะคะสำหรับคำตอบก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะริเริ่มเรียนรู้และก็คิดค้นคือกระบวนการที่นำไปสู่การเข้าสู่อาชีพนะคะ ต่อไปข้อ23นะคะการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีลักษณะอย่างไรกไก่จะทำเกษตรเท่านั้นขอไข่ทำตามความสนใจของตนเองคอควายสืบทอดกิจการของบรรพบุรุษงงูมีความมีคุณธรรมความรับผิดชอบต่อลูกค้านะคะเขาถามว่าประกอบอาชีพมีลักษณะอย่างไรการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนจะต้องมีคุณธรรมนะคะ เพื่อรับผิดชอบต่อลูกค้าของเรารับผิดชอบต่อตอนเองและต่อลูกค้าด้วยนะคะข้อ24บุคคลใดนำเงื่อนไขความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพกไก่สมหญิงทำงานด้วยความตั้งใจขยันซื่อสัตย์อดทนขอไข่สมใจยึดธรรมะและความถูกต้องในการทำงาน ข้อควายสมชายประกอบอาชีพด้วยการลงทุนเพื่อเพิ่มผลผลิตให้ได้มากงองงูสมศักประกอบอาชีพอย่างมีหลักการและความปลอดภัยในการทํางานสําหรับเงื่อนไขก็คือความรู้คู่คุณธรรมนะคะข้อที่ถูกก็คืององูสมศักประกอบอาชีพอย่างมีหลักการและมีความปลอดภัยในการทํางานนะคะ ต่อไปข้อ25นะคะข้อ25สนะส่วนกระแสราคาข้าวตกต่ำชาวนายุคใหม่ไม่ง้อพ่อค้าคนกลางขายข้าวผ่าน Facebook จากข้อความดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับคุณธรรมในข้อใดก็ไก่การแบ่งปันขอไข่การมีสติสมาธิคอควายความซื้อสัตว์สุจริตงองูความอดทนและขยันหมั่นเพียรเห็นไหมคะว่าราคาข้าวตกต่ำแต่ชาวนาก็ยังไม่หยุดไม่ทอ้อ ไม่ง้อพ่อค้าคนกลางขายผ่าน Facebook แสดงว่าเขามีความอดทนและมีความขยันหมั่นเพียรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือง่อข้อ26ร้านอาหารไทยในต่างประเทศอบรมพนักงานให้มีความซื่อสัตย์สุจริตตั้งใจทำงานให้เกียรติลูกค้าต้อนรับและบริการด้วยกริยาท่าทางที่สุภาพเรียบร้อยการอบรมพนักงานดังกล่าวเป็นการประกอบอาชีพ ด้านใดก็ไก่การบริการเป็นเลิศขอไข่ด้านความรู้ความรอบคอบของพนักง,งานข้อควายด้านคุณธรรมจริยธรรมของผู้ประกอบการงองูด้านการพัฒนาสถานประกอบการสู่มืออาชีพสำหรับในข้อนี้นะคะคำตอบก็คือข้อขอควายด้านคุณธรรมจริยธรรมของผู้ประกอบการให้พนักง,งานมีความซื่อสัตย์นะคะและก็ตั้งใจทำงานต้อนรับลูกค้าด้วย ริยาที่สุภาพเรียบร้อยนั่นก็คือมีคุณธรรมนั่นเองต่อไปข้อ27นะคะข้อใดเป็นงานบริการด้านการบริการในกลุ่มอาชีพเกษตรกรข้อใดเป็นงานด้านการบริการในกลุ่มอาชีพเกษตรกรกอไก่การทําน้ําตะไคร้ขอไข่การขยายพันธุ์ไม้คอควายการจัดสวนหย่อมงองูการปลูกพืชสมุนไพรเพิ่มในแปลงนะคะ อาชีพไหนบ้างลองดูสิคะน้ำตะไคร้ก็คือดำน้ำตะไคร้ดื่มขยายพันธุ์ไม้นะคะอันนี้บริการไหมไม่บริการนะคะน้ำตะไคร้ก็ไม่บริการการจัดสวนหย่อมเป็นงานบริการไหมเป็นงานบริการนะคะเพราะเราต้องไปรับจ้างในการจัดสวนหย่อมเนาะการปลูกพืชสมุนไพรเพิ่มในแปลงอันนี้ก็ไม่ใช่คำตอบก็คือข้อขอควายนั่นเองข้อ28การออกแบบบรรจุภัณฑ์ข้าว จัดอยู่ในกลุ่มอาชีพใดการออกแบบบรรจุภัณฑ์ข้าวนะคะจัดอยู่ในกลุ่มอาชีพใดก็ไก่พาณิชยกรรมขอไข่ความคิดสร้างสรรค์ขอควายอุตสาหกรรมในครอบครัวงอง,งูการอำนวยการและอาชีพเฉพาะทางเขาถามว่าการออกแบบบรรจุภัณฑ์ข้าวเนี่ยอ,อ,อยู่ในกลุ่มอาชีพใดนะคะก็คือความคิดสร้างสรรค์น,นั่นเองนะคะในการทำ บรรจุพันธุ์แบบต่างๆนะคะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นเนาะต่อไปข้อ29ข้อใดเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อการดําเนินชีวิตมากที่สุดกอไก่การแพร่ระบาดของสารเสติดขอไข่ความเค็มของน้ําทะเลเพิ่มสูงขึ้นขอควายการเกิดพายุและความแห้งแล้งอย่างรุนแรงงวง,งูประชากรอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองมากขึ้นสำหรับข้อนี้คำตอบคือข้อไหนคะนักศึกษาคิดว่า เป็นข้อไหนเอ่ยส่งผลกระทบต่อการดำินชีวิตคําตอบก็คือข้อขอควายนะคะการเกิดพายุและความแห้งแรงอย่างรุนแรงนะคะทำให้ส่งผลต่อการดำินชีวิตมากที่สุดนะคะสาเพราะสาเหตุใดรัฐบาลจึงได้น้อมนําหลักปรัชญาของศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กไก่ ภาวะขาดแคลนสินค้าขอไข่ภาวะว,ะวิกฤตเศรษฐกิจตกต,กต่ำขอควายภาวะสินค้าอุตสาหกรรมมีราคาสูงงองูภาวะเศรษฐกิจมีการขยายตัวเกิดขึ้นรัฐบาลน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพราะเนื่องจากว่าภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจของประเทศเราตกต่ำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการทำแบบทดสอบเพียงเท่านี้ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนและการสอบนะคะสวัสดีค่ะ